Food for the soul.
Food for the Soul อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่ แล้วก็เป็น เอ่อ การครบหนึ่งเดือนนะครับ ที่ ผมได้มานั่งอยู่หน้าไมโครโฟน แล้วก็ทำรายการนี้พูดคุยถึงเรื่อง การใช้ชีวิต แล้วก็เอาเรื่องอาหารการกิน มานั่งคุยกับท่านผู้ฟังนะครับ เอ่อ เราตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึก อึมครึมหดหู่กับสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่ง เรียกว่าหลายท่านก็คงจะ ท้อใจแล้วก็มีความท้อถอย ในการดำเนินชีวิต ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการใช้ชีวิต นะ อาทิตย์หน้าเราคงจะถูกจำกัด เอ่อ ทุกสิ่งอย่างทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างยากลำบาก แล้วก็ผมเองก็นึกถึงปีที่แล้วนะครับ ที่ได้มีโอกาส ไปเที่ยวทำกิจกรรมต่างๆอย่างอิสระ ซึ่งตรงข้ามกับปีนี้ที่เราไปไหนไม่ได้นะครับ กลับไปดู Facebook เก่าๆ โพสต์ต่างๆ แล้วก็ทำให้คิดถึงบรรยากาศความสุข เหล่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินขึ้นดอยหลวงเชียงดาวปีที่แล้ว ซึ่งผมเดินขึ้นเดินลงทั้งหมดเนี่ย รวมกันแล้ว สาม ครั้งในปีนั้น แล้วก็มีทริปที่ลงดำน้ำที่ ซีมิลันครั้งหนึ่งนะครับ บรรยากาศแบบ ความ ความสุขแบบนั้นที่ ลำบากในการใช้ชีวิต แต่ว่ามันเป็นความลำบากที่มีความสุข ตรงกันข้ามกับในปัจจุบันนะครับ ที่ เป็นความลำบากที่จะต้องอยู่ด้วยความหวาดกลัวหวาดระแวงนะครับ ก็เลยอยากจะ ใช้เวลา พูดถึง Food for the Soul ใน อี พี นี้เกี่ยวกับเรื่องของ การมองความสุขในความยากลำบาก แต่ว่าเราสามารถมองถึงความสุขเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในความ เรียบง่ายนะครับ อยู่ใน ชีวิตของตัวเอง ในปัจจุบันได้ ก็เลยอยากจะตั้งชื่อ อี พี นี้ว่าสวาปามความสุขกับไข่เจียวบนดอยหลวงเชียงดาวแล้วกันนะครับ เอ่อ การเดินขึ้นดอยหลวงเชียงดาวในครั้งที่สองของผมในปีที่แล้วเนี่ยรวมๆ การเดินขึ้นและลงเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด กิโลนะฮะ ค่อยๆเดินไต่ระดับความสูงช้าๆ ใช้เวลา การขึ้นทั้งหมดประมาณ ห้า ชั่วโมงครึ่ง จนถึง ลานกลางเต็นท์ที่อ่างสลุงนะครับแล้วก็เดินอีกชั่วโมงหนึ่งเพื่อขึ้นเรียกว่าเรียกว่าตะกายปีนดีกว่านะครับ นั่นอีกชั่วโมงหนึ่งเพื่อขึ้นไปยังยอดดอยนะครับก็นั่นก็คือ เราก็บรรลุถึง ยอดดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทยที่ใช้เท้าเดินขึ้น แล้วก็ไม่ได้ขึ้นกันได้ง่ายๆ คำว่าไม่ได้ขึ้นกันได้ง่ายๆอันนี้ไม่ได้หมายความว่ามันยากลำบากอย่างเดียวแต่ว่ามันมีกระบวนการทางราชการ หลายอย่างมากที่สร้างข้อจำกัดในการคัดคนขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นการจองคิวการเดินเท้าขึ้นการกินอยู่การใช้ชีวิตนะฮะ คือมันไม่มีความสะดวกใดๆเลยบนนั้นนะฮะ เอ่อ คือคือมีทุกรสชาติพูดง่ายๆก็คือว่าไปลำบากอะเดินไกลชันเหนื่อยไม่มีน้ำนะครับ ไม่ได้อาบน้ำตลอดทั้งทริปไม่มีไฟนะครับนอนอยู่บนเต็นท์ที่หนาวเหน็บ ยิ่งกลางคืนอุณหภูมิเลขตัวเดียวอะ น้ำดื่มมีจำกัดให้ได้แค่คนละสองขวดลิตรซึ่งสองขวดลิตรคือต้องใช้ทั้งดื่มทั้งล้างหน้าทั้งทำธุระนะครับเพราะนั้นจะใช้ก็ต้องวางแผนอย่างประหยัดในการใช้น้ำของที่เอาขึ้นไปก็ต้องเอาขึ้นไปเท่าที่จำเป็นมีการจำกัดน้ำหนักเพราะว่าลูกหาบ ความสามารถของเขาแต่ละคนก็แบกในน้ำหนักที่จำกัดเท่านั้นนะครับแล้วก็ขอโทษจะอึจะฉี่ก็ต้องถ่ายลงในถุงขยะดำนะครับ นั่งอยู่บนเก้าอี้พลาสติกนะครับของร้านก๋วยเตี๋ยวแบบเจาะรูแล้วก็เอาถุงดำนั้นครอบลงไปแล้วก็นั่งลงไปทำธุระ ที่สำคัญก็คือคุณต้องหอบนะฮะเอาขยะสิ่งปฏิกูลลงมาทิ้งข้างล่างด้วยนะครับ คือเดินลงก็ต้องหอบลงมาด้วยรวมถึงทิชชู่เปียกก็ห้ามห้ามนำขึ้นไปใช้ แต่ทริปนั้นเนี่ย เราเดิน กันใช้ ใช้กำลังผมผมนับแคลอรี่จากนาฬิกาข้อมือนะฮะที่เป็นนาฬิกาออกกำลังเนี่ย เอ่อ การเดินทั้งวันในวันนั้นเนี่ยเราเผา burn แคลอรี่ไปประมาณ สองพัน กว่าแคล นะฮะ ซึ่งจากเอ่อ สถานีวิจัยสัตว์ป่าเดินมาประมาณหกชั่วโมงมาถึงลานกลางเต็นท์นะครับพักแป๊บเดียวชั่วโมงหนึ่งแล้วก็จากลานกลางเต็นท์ เราก็ต้องปีนขึ้นไปยังยอดดอยหลวงเชียงดาวอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเพื่อที่จะรอดูพระอาทิตย์ตกนะครับ เรียกว่าเรียกว่าวันนั้นเนี่ยเดินตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ลงมาถึง กว่าจะได้กินข้าวเย็นเนี่ยก็ประมาณหกโมงเย็นนะฮะ ซึ่งแน่นอนการเบิร์นไป สองพัน กว่าแคลอรี่ทุกคนหิวโซแน่นอนนะครับ คือกินอะไรก็อร่อยอะว่าง่ายๆนะฮะ สำหรับทริปนั้นเนี่ย มีพ่อครัวที่เรา จ้างแกให้ขึ้นไปทำอาหารให้บนนั้นซึ่งถ้าถามใครที่เป็นเซียนดอยหลวงเชียงดาวเขาต้องรู้จักชื่อลุงสิงห์คำนะครับ ซึ่งลุงสิงห์คำนั้นเป็นทั้งผู้นำทางเป็นพรานแล้วก็เป็นพ่อครัวที่เดินขึ้นเดินลงดอยหลวงเชียงดาวเนี่ยประมาณสี่สิบปีแล้วนะฮะ เอ่อ เรียกว่าเรากลับลงมาเนี่ยคือทุกคนหิวลากไส้นะฮะ แล้วก็ พี่สิงห์คำวันนั้นเนี่ยทำเมนูง่ายๆมากเลย แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยทำไมเมนู ที่ที่แกทำวันนั้นมันอร่อยอย่างนี้เนาะ ก็คือมีไข่เจียวนะฮะ มีข้าวสวยนะ แล้วก็มีต้มยำไก่ มีผัดผัก วันนั้นเราใช้ไข่ไข่ทั้งหมดหนึ่งถาด กินกันหกคน แล้วกินเหมือนพายุลงนะครับ แป๊บเดียวหมด แป๊บเดียวหมด แล้วผมวันนั้นกินกินเข้าไปสามจานนะฮะ คือเรียกว่าเป็นไข่เจียวที่อร่อยชิบหายที่สุดในชีวิต ขอโทษทีที่ต้องใช้คำนี้นะครับ เพราะมันอร่อยจริงๆ แม่งโคตรอร่อยนะฮะ จนกระทั่งผมต้อง ขอ ไปนั่งคุยกับพี่สิงห์คำว่าพี่ทำไม ทอดไข่อะไรมันอร่อยขนาดนี้นะฮะ แกก็บอกว่า ก็ไม่มีอะไรก็แค่ทอดไข่เจียว น้องจะมองให้มัน อร่อย มันก็อร่อยได้ เพราะว่าถ้ามองว่ามันไม่มีอะไร ต้องซับซ้อน แล้วเรา enjoy มีความสุขกับความไม่มีอะไร มันก็ทำให้ชีวิตมีความสุขได้ นะครับ เป็นประโยคที่ผมจำมาจนถึงปัจจุบันนี้แหละ แล้วก็ เป็นข้อคิดในการใช้ชีวิต แอพพลายไปใช้กับอย่างอื่นได้นะครับ พี่สิงห์คำก็บอกว่า จริงๆแล้วเคล็ดลับมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก ก็คือใช้ไข่แค่สองฟองนะฮะ กำลังเหมาะสำหรับกระทะหนึ่งกระทะ แต่วันนั้นเนี่ยน้องมากันเจ็ดคนนะครับ เพื่อให้เกิด ให้เร็วขึ้นเนี่ย แกก็ใช้ทั้งหมดห้าฟองนะครับ เพื่อที่จะ เรียกว่าอะไรอ่ะ เมื่อตีไข่แล้วเนี่ยให้มันฟูขึ้นนะฮะ ไม่ให้ล้นกระทะเวลาทอดนะครับ แกก็บอกว่าวิธีการก็คือตอกไข่เสร็จนะครับ ลงใส่ ถ้วยหรือจานนะครับ เสร็จแล้วก็หยิบขึ้นมาเอาส้อมตีนะครับ ตีเร็วๆให้เข้ากันนะครับ แล้ววางทิ้งไว้นะฮะ แล้วก็รีบเอาลงกระทะเลยฟองอากาศจะได้แฝงตัวอยู่ในเนื้อไข่ ไม่ลอยขึ้นมาจนหมดนะครับ แกบอกไว้ว่า เอ่อ ถ้าอยากได้ไข่ที่ฟูกรอบนะครับ น้ำมัน จะต้องมากพอแต่ต้องไม่มากเกินไปนะครับ และต้องร้อนระดับควันขึ้นฉุยๆ แต่ไม่ใช่ควันกระโหมงนะฮะ แกก็บอกว่า เออเวลาใส่ไข่ลงทอดนะฮะ อย่าลืมคนนะฮะ เพื่อให้ให้ ไข่ตรงกลางสุกก่อน แล้วก็ปล่อยให้กรอบนะฮะ ข้างนอกเป็นสีทอง ก่อนพลิกไข่ก็ต้องเห็นว่าตรงกลางสุกแล้วนะครับ แล้วต้องให้ตรงกลางสุกด้วยนะครับ อ่าว่าแล้วแกก็เลย นำไข่ลงไปทอดนะครับ เทไข่ลงไปนะฮะ ในขณะที่ทอดเนี่ยก็ต้อง ระวังนิดนึงนะครับ อย่าลืมคนนะฮะ แล้วก็ เวลาเทไข่เนี่ยพยายาม ให้ไข่ มันเป็นสายนะครับ เอ่อหมายถึงว่าสสายเนี่ยคือคือ เรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เทลงไปครั้งเดียวอ่ะนะฮะไข่เจียวยังออกมาฟูหนาเสมอกันทั้งชิ้นสวยงามนะครับหรือจะลองใช้ เอ่อไข่เป็ดและไข่ไก่ผสมกันก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นแกก็บอกว่าในสัดส่วนสามต่อหนึ่งนะครับ ไข่ไก่ สามฟองไข่เป็ดหนึ่งฟองนะครับเพื่อให้ได้เนื้อไข่ที่ฟูกรอบนะครับตั้งทรงสวย เวลาทอดเราจะใช้ไฟกลางและไฟแรงเพื่อรักษาทรงไข่ไว้ให้สวยนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำมันประมาณหนึ่งส่วนสามของหม้อนะครับแค่ใช้หม้อ หม้อทอดก็ได้กระทะก็ได้นะครับแต่ว่าเพื่อความสะดวกและรวดเร็วแล้วก็เพื่อจำนวนให้พอคนนะวันนั้นน่ะคืนนั้นน่ะแกบอกขอใช้เป็นกระทะแล้วกันนะฮะ เวลาใส่ไข่ค่อยๆเทให้น้ำหนักไข่มีความเสมอกันอันนี้แกบอกนะแล้วพอไข่เซ็ตตัวก็ลดไฟลงให้เหลือระดับกลางให้สุกทั่วกันแล้วค่อยพลิก นะครับทอดไข่จนเป็นสีทองเร่งไฟตอนท้ายเพื่อไล่น้ำมันออกยกขึ้นพักในตะแกรงแล้วก็เอาขึ้น นะฮะ เทคนิคอีกอันหนึ่งที่แกบอกมานะครับก็คือสิ่งที่ยากก็คือการกลับไข่นะครับอันนี้คือสิ่งที่ท้าทาย แต่ก็ ถ้าใครที่มือใหม่ไม่สามารถเขาเรียกว่าสะบัดกระทะได้ก็ใช้ตะหลิวแซะแล้วก็โยกกระทะนะครับการโยกก็ต้องฝึกนิดนึงนะครับ ทั้งนี้ต้องมีจังหวะในการโยกเพื่อให้กลับไข่แล้วก็ บางทีเนี่ยการใช้ตะหลิวอาจจะทำให้ไข่ออกมาไม่สวย นะครับก็ฝึกไปฝึกโยนกระทะโยกกระทะไปนะครับ ก็เนี่ยก็คือเทคนิคของการใช้ กระทะแล้วก็เทคนิคของการทอดไข่นะครับ พี่สิงห์คำบอกว่าถ้าจะใส่หมูสับ บอกแกบอกเลยนะแนะนำให้ผัดหมูสับก่อนแล้วโรยหน้าแทนนะฮะ ไม่ใส่หมูสับลงไปเลยเพราะเนื้อหมูนั้นนะสุกยาก กว่าเนื้อหมูจะสุกอาจจะทำให้ความสุกของไข่ ไม่พอดีนะฮะหรือว่าบางทีจะเจียวกากหมูใส่เข้าไปเนี่ยให้ใส่น้ำลงไปนิดนึงกากหมูต้องใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนิดนึง ช่วยให้น้ำมันไม่กระเด็นเจียวไปเรื่อยๆเสร็จแล้วน้ำมันหมูจะกลายเป็น น้ำมันใสเลยแล้วก็เอามาโรย เอ่อให้ไข่เจียวอร่อยขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่แกบอกก็คือว่า ระวังเรื่องระยะเวลาในการทอดและอุณหภูมิที่มีความร้อนนะฮะที่ความร้อนนี่ต้องสัมพันธ์กันที่สุดเช่นไฟแรงไปแต่ใช้เวลาทอดไม่นานนะครับไข่ข้างนอกก็จะกรอบแต่ข้างในจะข้นไม่สุกเพราะฉะนั้นต้องใช้ไฟให้พอดีกับระยะเวลาที่เหมาะสม อันนี้ก็แกก็บอกว่าถือเป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งในความอร่อยของไข่เจียวนะครับ ผมก็ถามอีกว่าพี่แล้วเวลากินไข่เจียวพี่ว่ากินกับอะไรถึงจะอร่อย พี่สิงห์คำก็บอกว่าเฮ้ย แค่น้ำปลาพริกก็อร่อยแล้วนะฮะหรือกินกับซอสศรีราชาก็ได้ ซึ่งผมเป็นคนที่ชอบกินไข่เจียวกับซอสศรีราชาเนาะแล้วก็ได้ไข่เจียวมาโปะบนข้าวสวยร้อนๆราดซอสศรีราชาปุ๊บแล้วก็หั่นไข่เป็นชิ้นๆๆๆแล้วก็คลุกเลยเหมือนข้าวแกงนะครับ แล้วอันนี้คือคือฟินอะสำหรับผมนะครับ อันนี้คือคือเคล็ดลับที่แกบอกมาเรื่องของไข่เจียวนะครับ ซึ่ง มันเป็นความเรียบง่ายที่ผมคิดว่า ลืมไม่ลงจริงๆนะครับ พูดถึงการใช้ชีวิตการกินอยู่การเดินความยากลำบากที่ ประสบการณ์จากกิจกรรมเดินเท้าขึ้นดอยหลวงเชียงดาวในปีที่แล้วทั้งสามครั้ง เวลาเดินเนี่ย มันต้องอยู่กับตัวเองใช่ไหมฮะ แล้วก็มัน มันไม่สามารถที่จะ คอนเซนเทรตกับอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อย มันจะทำให้เรายิ่งเหนื่อยขึ้น มีอยู่บางช่วงที่ผม นึกถึง แอนิเมชันเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนคงได้มีโอกาสดูนะครับ แอนิเมชันเรื่อง Prince of Egypt ซึ่งดูแล้วเนี่ย มันนึกถึงตัวเองยังไง เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวความเป็นมาของชนชาติอิสราเอลนะครับ ที่พระเจ้าให้ โมเสสเป็นคนนำชนชาตินี้ออกมาจากการปกครองของฟาโรห์แห่งอียิปต์นะฮะ การออกมาจากอียิปต์ในครั้งนั้นเนี่ย พระเจ้าจะนำชนชาติอิสราเอลไปสู่ดินแดนพันธสัญญาแต่ ต้องเดินเท้าต้องเผชิญกับความยากลำบาก แล้วก็ เดินด้วยความกดดันเพราะว่ากองทัพของฟาโรห์ก็ไล่ตามมานะครับที่จะมา เอาคืนนะฮะเรียกว่าจะมาเอาเอาชนชาตินี้คืนกลับไปที่อียิปต์ แต่ในที่สุดกองทัพของฟาโรห์ก็ถูกทำลายขณะที่เดินข้ามทะเลแดงนะครับ ในขณะที่กองทัพฟาโรห์พยายามไล่ตามชนชาติอิสราเอลนะฮะถึงแม้ว่าจะหลุดรอดจากการไล่ตามแต่ชนชาติอิสราเอลนะโดยความเป็นมนุษย์เนาะนะครับ ก็ยังไม่พอใจเดินไปบ่นไปนะครับทุกก้าวที่เดินตามโมเสส ที่เป็นผู้นำไม่ว่าพระเจ้าจะให้มากแค่ไหนก็ยังคงบ่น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 นะครับขอโน่นขอนี่ไปตลอดทาง ซึ่งระหว่างทางที่เดินบนเทรคของดอยหลวงประมาณ แปดชั่วโมงนะฮะอันนี้เฉพาะขึ้นนะครับถ้าขึ้นและลงเนี่ยก็ ก็เรียกว่าสิบหกชั่วโมงที่ใช้เวลา อยู่กับฝีเท้าของตัวเองผมก็ นึกถึงตัวเองแล้วก็เปรียบเทียบกับเหตุการณ์นี้นะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วก็ ผมกลับมาอ่านหนังสือสดุดีในพระคัมภีร์ ของคริสเตียนนะครับในบทที่หนึ่งร้อยหกข้อสิบสองถึงสิบห้า ซึ่งเป็นข้อ เตือนใจสำหรับผมเกี่ยวกับคนอิสราเอลเมื่อพวกเขากลายเป็นกลุ่มคนที่โลภแล้วก็จุกจิกเรียกร้อง นี่คือตัวอย่างให้เห็นนะครับแล้วก็เตือนใจผมในอันตรายของกิเลสตัณหาที่มีที่มาจากความไม่รู้จักพอของคน ข้อความพูดไว้อย่างนี้ว่า แล้วท่านจะเชื่อพระวจนะของพระองค์ท่านร้องเพลงสรรเสริญพระองค์แต่ไม่ช้าท่านเหล่านั้นก็ลืมบรรดาพระราชกิจของพระองค์เสีย ท่านไม่คอยคำปรึกษาของพระเจ้า แต่ในถิ่นทุรกันดารนั้นท่านเกิดความอยากอย่างรุนแรงและได้ทดลองพระเจ้าในที่แห้งแล้ง พระองค์ประทานสิ่งที่ท่านขอแต่ทรง ส่งโรคผอมแห้งมาท่ามกลางท่าน ย้อนกลับไปมองชีวิตการทำงานของตัวผมเองที่ผ่านมาผมไม่เคยอายเลยที่จะบอกว่าผมเคยเป็นแบบนั้นนะนะ คือทะเยอทะยานกับความสำเร็จนะครับกับหน้าที่การงานกับตำแหน่งที่ถือว่าเป็นหัวโขน รวมถึงสิ่งที่อยากได้มาประเคนความต้องการของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะครับความฟุ่มเฟือยของการสำเร็จความสำเร็จนะฮะตำแหน่งหน้าที่การงานที่ไม่เคย fulfill ความต้องการอันไม่สิ้นสุดของตัวเองเลยสักครั้งนะครับ ก่อนที่จะได้มันมาก็ตื่นเต้นนะฮะขวนขวายหาข้อมูลนะครับแต่แปลกที่พอได้มันมาแล้วเนี่ย ความตื่นเต้นหายไป แป๊บเดียวก็เบื่อ นะครับจนในที่สุด พระเจ้าอาจจะสอนผมนะจากเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นจากโควิดตอนนี้เนี่ยนะครับต้องออกจากงานที่เคยทำ ผมต้องขายรถขายมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็เหลือเพียงรถเล็กๆคันเดียวที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน แต่ผมต้องบอกจริงๆนะครับว่าเมื่อหลุดจากสิ่งเหล่านี้ไปผมยอมยอม let go ยอมปล่อยมือยอมปล่อยวางยอมตัดสินใจขายมันเหมือนปลดล็อกอ่ะ มันแปลกมากที่ที่ผมไม่รู้สึกว่าเราสูญเสียอะไรไปแต่ตรงกันข้าม เราหันกลับมามองแล้วเรามีความรู้สึกว่า ชีวิตก่อนหน้านั้นเนี่ย ทำไมเราถึงไม่รู้จักพอแล้วก็ทำไมถึงยังต้องการสิ่งโน้นสิ่งนี้เสมอ แต่เมื่อเรา ยอม let go แล้วก็ยอม ยอมขายยอมคืนสิ่งต่างๆเหล่านั้น ให้กับพระเจ้าไปหมดเรารู้สึกเฮ้ยเราก็อยู่ได้นี่หว่าชีวิตมันก็มีความสุขเนาะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า มันพอแล้วอะนะครับ บทเรียนจากตรงนี้เนี่ยทำให้ เอ่อ ผมรู้สึกว่าถ้าเราไม่ระวังเพียงพอเราอาจจะเสียเวลาบาง บางทีอาจจะเป็นเวลาทั้งชีวิตนะครับในการพยายามไขว่คว้า ให้ได้มาในสิ่งที่เราไม่มี แม้กระทั่งยอมเป็นหนี้นะเพื่อให้ได้หน้านะครับ อันนี้บอกตรงๆเลยว่ามันเกิดขึ้นกับทุกคนนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ยกตัวอย่างอย่างคนง่ายๆนะครับ เช่นว่าเวลาเรามีความรักนะครับ รอเวลาที่เหมาะสม ที่จะแต่งงานไม่ได้ก็ไม่มีความสุข เมื่อแต่งงานไปแล้วเห็นความไม่สมบูรณ์ของคู่แต่งงานก็ไม่มีความสุขอีก เมื่อตัดสินใจมีลูกอยากให้ลูกโตไปโรงเรียนเร็วๆ พอไม่อยากเลี้ยงลูกแล้วไม่อยากมี ไม่อยากมีภาระ นะครับ ก็ไม่มีความสุขอีกที่จะต้องดูแลลูก ต่อไปเมื่อลูกเข้าโรงเรียนก็ดันรอไม่ได้อีกให้ลูกเรียนจบ นะครับ เพราะขี้เกียจต้องส่ง ความต้องการที่ไม่เพียงพอมันก็จะเป็นทอดๆอย่างนี้นะครับ จน ผมว่ามันเป็นไปได้เรื่อยๆ ถ้าไม่ปล่อยวาง ก็คือมันก็คือไม่มีความสุขไปจนตาย ผมอยากจะเปรียบเทียบตรงนี้อย่างคนอิสราเอลนี่แหละนะครับ พระเจ้ามีแต่ให้ ให้พวกเขาตลอดเวลา นะครับ บ่น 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 ก็ยังบ่นอยู่ ด้วยความไม่รู้จักพอและต้องการมากกว่าสิ่งที่ได้รับ เพราะฉะนั้นบทเรียนที่ผมได้จากเรื่องอิสราเอลนี้ผนวกกับเรื่องของ การเดินที่ดอยหลวงเชียงดาวและการใช้ชีวิตนะครับ กับมื้ออาหาร ไข่เจียวโปะบนข้าวอ่ะ มันเป็นความรู้สึก ที่ตัวเองได้รับว่าจงมีความสุขในสิ่งที่มี ในสิ่งที่มีนี้หมายถึงสิ่งที่ตัวคุณเองสามารถอยู่กับมันอย่างมีความสุขได้ นะครับ ก็ง่ายๆก็เหมือนกับข้าวโปะไข่เจียวล้นๆของพี่สิงห์คำบนดอยนะครับ ที่ถ้ามองดีๆมันโคตรอร่อย เพราะมันมีให้กินแค่นั้น เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านผู้ฟังลอง นั่งดูแล้วก็ นับ พรที่คุณมีในชีวิตนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมบอกว่านับพระพรที่พระเจ้าให้ ให้หัวใจของคุณพองโตในรายละเอียดต่างๆในการเดินทางของชีวิต และอยากจะให้ทุกคนเรียนรู้ที่จะมีความสุขและมองหามันในที่ที่คุณอยู่และในเส้นทางที่คุณเดินไปนะครับ เพราะฉะนั้น ใน อี พี นี้เนี่ย ผมเตือนตัวเองในสถานการณ์ตอนนี้ที่ยากลำบาก หลายคนอาจจะ เป็นหนี้ หลายคนอาจจะต้องขายของเก่ากิน หลายคนอาจจะต้อง เอ่อ ยากลำบากอย่างอยู่อย่างประหยัด แต่ว่า คุณจะอยู่ได้ โดยมองที่ปัญหาหรือมองในความสุขในสิ่งที่มี นั่นเป็นเส้นทางที่คุณจะต้องเลือกนะครับ ถ้าเราอยู่ในความสุขในสิ่งที่มีได้ก็อาจจะเหมือนสิ่งที่พี่สิงห์คำได้บอกผมแล้วก็จะเอามาพูดซ้ำตอนนี้ว่า ไม่มีอะไรก็แค่ทอดไข่เจียว คุณจะมองให้มันไม่มีความ สุขมันก็ไม่มีความสุขได้แต่ถ้าคุณจะมอง ในความไม่มีอะไรให้มันอร่อยได้ก็เพราะว่าคุณคิดว่ามันไม่มีอะไรต้องซับซ้อน เท่านี้มันก็มีความสุขได้แล้ว เพราะฉะนั้น Food for the Soul ใน อี พี นี้ก็ อยากจะให้กำลังใจและหนุนใจนะครับ คุณไม่สามารถเรียกความลำบากได้แต่จงมีความสุข หาความสุขกับมัน แล้วผมเชื่อว่าคุณจะผ่านสถานการณ์ตรงนี้ไปได้ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ และเรามาพบกันอีกใน อี พี ต่อไปในอาทิตย์หน้า ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ สวัสดีครับ
Food for the soul.